โถงทางเดินที่ยาวกว่า สิบ กิโลเมตร ไฟสีแดงพร้อมสัญญาณเตือนดังก้องไปทั่วด่าน เสียง Entity นับร้อยที่พยายามจะไล่ตามคุณ นี่คือด่านชี้ชะตาว่าคุณจะอยู่หรือไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ด่าน Run for your life ความยากในการเอาตัวรอด ระดับ ห้า ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง เต็มไปด้วย Entity ด่านนี้นั้นจะประกอบไปด้วยโถงทางเดินที่ยาวกว่า สิบ กิโลเมตร มีลักษณะคล้ายกับโรงพยาบาล มีไฟสีแดงกระพริบอยู่เป็นระยะระยะ ตลอดทั้งทางนั้นคุณจะได้ยินเสียงเตือนฉุกเฉินที่ได้ยินแบบสุ่มๆ ประตูมักจะอยู่ตามโถงทางเดิน แต่มันจะถูกล็อกไว้ทั้งหมด เมื่อคุณโผล่มาที่นี่ คุณจะเจอฝูง Entity นับร้อย ไม่ว่าจะเป็น Hounds Skin Stealer และ Entity อีกหลายตัว วิ่งตรงไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทางออกจะอยู่อีกด้านหนึ่งของโถงทางเดิน สิ่งที่ต้องทำมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น คือวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณต้องวิ่งพร้อมกับหลบสิ่งกีดขวางมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเตียงโรงพยาบาล เก้าอี้ หรือแม้แต่ Entity คลำที่เดินขวางทางอยู่ ตามทางเดินนั้นจะมีสิ่งของต่างๆที่สามารถช่วยคุณในการวิ่งไปต่อได้ เช่น Energy Bar หรือน้ำอัลมอนด์ ในระหว่างการวิ่งนั้น บางทีคุณอาจจะเจอทางเดินที่แยกออกมา แนะนำให้ไปทางเหล่านั้น เพราะมันอาจจะทำให้คุณถึงทางออกได้ไวขึ้น หากคุณวิ่งจนถึงสุดทางเดินแล้ว คุณจะพบกับประตูพร้อมป้าย Exit นั่นแหละคือทางออกของคุณ การเข้าสู่เลเวลนี้สามารถเข้าได้แบบสุ่ม เมื่อคุณผ่านด่านนี้แล้ว Backroom จะไม่ส่งคุณกลับมายังที่นี่อีก ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณถูกกลุ่ม Entity เล่นงาน อาณานิคมภายไม่มี ทางเข้าและทางออก ทางเข้า สามารถเข้าได้ผ่านทุกๆด่าน แต่ต้องเกิดจากการเผลอ No Clip เท่านั้น ทางออก วิ่งให้ครบ สิบ กิโลเมตร จนกว่าจะเจอประตูทางออกพร้อมป้าย Exit